ผมชื่อหนูพันธ์ มาเข้า งานที่แล้วมอ เป็น คุณ พงษ์ธงท่านสวนเป็นผู้ แนะนำมา แล้วก็ มากินคอลลาเจน รู้สึกว่า จะดูหนุ่มขึ้น ตอนนี้ก็แก่แล้วอายุก็ ทำงานก็จะไม่ไหวแล้วมันไม่มีเรี่ยวแรงก็กินคอลลาเจนเขาร่างกายเราขาดคอลลาเจน แล้วก็กินกาแฟด้วย ทีนี้ พอกินแล้วรู้สึกว่า สบายเนื้อสบายตัว นอนก็เป็น เมื่อก่อนนอนไม่ค่อยหลับ พอกินอันนี้เข้าไปแล้วก็รู้สึกว่านอนนอนดี นอนหลับดี พอตื่นมาแล้วก็อิ่มไม่ปวดเนื้อปวดตัว ตอนยังไม่กินนี่ นอนหลับตื่นมานี่ไม่อยากลุกเลย ปวดเนื้อปวดตัวเราทำงานหนักหรือเปล่าไม่รู้ยกเหล็กยกอะไรอยู่ที่โรงเหล็ก นี่ ทำเราพอก็ อย่างนั้นแหละ ทำไปก็ใช้ไปก็หมดไป ใช้ค่าเช่าบ้านค่าอะไรค่าน้ำค่าไฟตรงนี้มันก็เศรษฐกิจมันก็ไม่ดี ทำงานอะไรมันก็ ค่าแรงก็เท่านั้น เลยมาคิดใหม่ว่าจะทำอันนี้ทำนี้ดูว่า ต้องตั้งใจว่าทำต้องให้มันรวย ต้องทำให้ได้เหมือนเขาให้มันให้มันสำเร็จ จึง สะสมมาเรื่อยว่าตอนนี้เป็น sapphire ว่าจะเอา diamond เดือนหน้าหรือเดือนประมาณใกล้ๆแหละ จะเอา diamond ได้ได้สวัสดีครับ